ดูดวงชาวราศีเมษ จะรีบไปไหน ตามหามาหลายชาติ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ครับผมดวงชะตานี้ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงครับผมแต่นางก็มามาดี ครับนางมาดีมาช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษานางในที่นี้คืออะไรครับนางฟ้าแม่ทูลหัวเทวดาประจำตัวของท่านนั่นแหละ ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตานางตามมาหลายชาติแล้วตามหามาด้วยครับบางชาติก็ต้องจากกันไปก็เรียกว่าดวงชะตาตกตำแหน่งอะไรครับชง ครับปีชงสิงแสต่างๆก็เชื่อว่ายังไงครับนางฟ้ากลับสวรรค์ก็คือเทวดาประจำตัวไม่อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นจึงต้องไปแก้ชงหรือไปฝากดวงชะตาเหนี่ยมเก่งให้คนสวดมนต์ให้นั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนสำคัญตรงอะไร เทวดาประจำตัว ครับผมแผ่บุญกุศลวาสนาให้แก่เทวดาประจำตัวตัวเองเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะราบรื่นสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ อิทังเมบุญญาพลัง ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอให้ผลบุญนี้ให้แก่เทวดาทั้งหลายทั้งสากลพิภพ เทวดาทั้งหลายทั่วทั้งแผ่นดินขอให้ท่านทั้งหลายอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิดอิทังเมบุญญาพลังผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติขอให้ผลบุญนี้ให้แก่เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า ขอให้เทวดาประจำตัวข้าพเจ้าอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิด ขอพระแม่ธรณีเป็นสะพานบุญท้าวเวสสุวรรณโนเป็นสะพานบุญมีหลวงปู่ฤาษีดำหลวงพ่อปานเป็นที่สุด ครับผมสาธุสาธุสาธุแผ่ให้แก่เทวดาก่อนจะได้เฮงฟังคลิปหมอซันเสร็จจะได้ปังปังปังจะได้รวยรวยรวย ครับผมจะรีบไปไหนตามมาหาหลายชาติแล้วในเมื่อโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนามีนางฟ้าบนสวรรค์ตามหาตามช่วยเหลือตามปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตามส่งมอบธุรกิจการงานการเงิน ตามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะได้ นะบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ เราก็แผ่บุญกันเรียบร้อยแล้วและส่งมอบถ้วยทองเรียบร้อยแล้วก็แปลว่ามนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่านกำลังจะกลับมา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค สิบเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลจะได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้สองมาสองถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล การที่ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งเอมเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นปีศาจหมู่มารนางมารร้าย คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีการส่งมอบด้วยถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล นะผม การที่ท่านคิดนะผมปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน การที่ท่านตั้งมั่นเอาจริงเอาจังตกตำแหน่ง Temperance นักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะมองการไกลถึงอนาคต กล้าที่จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ดวงนี้อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองแปลว่าดวงชะตาของท่านมีเทพเทวดาคอยช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงิน มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ไม่ให้ท่านอดตาย รับรองได้เลย The World บังเกิดขึ้นเทวดาถือไม้เท้าสองกระบองนะครับคอยขวัดแขว่งคอยพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิต นะผมดวงชะตาของท่านต้องทำยังไง ก็ต้องตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ครับคนเรายิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายจะมัวแต่เอาของคนอื่นได้อย่างเดียวมันไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นให้ตาช่างให้ให้ดีคนไหนดีกับเราเราให้คนนั้น คนไหนไม่ดีเราไม่ให้ ครับผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาขอทำนายว่าคุณจะไม่เป็นสองรองใคร ครับผมจะได้รับข่าวดีนะผมข่าววิวาข่าวมงคลแต่ใครบางคนก็จะหันหลังให้กับท่าน นะแต่คนเหล่านั้นหันหลังให้กับท่านจะไปสนใจเพราะว่าเขาเป็นคนไม่ดี นะเขาตกตำแหน่งอาริกับตัวท่านครอบครัวของท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองการพ่นไฟดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค จะมีเงินทองบารมีวาสนาทรัพย์สินเงินทองจะเข้ามาบเดบดังจัดหนักจัดเต็ม อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่งไฮพิเชษ เทพเทวดาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งเดอะซัน นะผมสวรรค์ชั้นฟ้าโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้แก่ท่านแล้วถึงเวลาท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านต้องตกตำแหน่งนั่งสมาธิก็บ่งบอกถึงว่าโดนกลั่นแกล้งยังไงล่ะครับเพราะฉะนั้นชาลอตเกิดขึ้นให้ท่านตรงไปอย่างเดียวอย่าเหลียวหลังหันกลับมา เพราะเรื่องราวต่างๆเรื่องราวที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวมันต้องรีบหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ตรวจเช็คสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา ให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ด้วยเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี นางฟ้าบนสวรรค์จะส่งมอบเรื่องราวต่างๆมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นพระราชาแห่งไม้เท้าจะนำพาซึ่งความประสงค์เด็จเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทรา เขาเรียกว่าเทวดาเทน้ำลงมาสองกาเทลงมาสู่พื้นธรณี เอาเท้าเหยียบไปหนึ่งข้างบ่งบอกได้เลยว่าท่านจะได้บุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะกลั่นแกล้งทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด รู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน การตัดสินใจอย่างน่ากลัวนะผมตกตำแหน่ง Judgment เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเรา นะผมท่านควรจะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ตกตำแหน่งสามเหรียญเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลไฮเปอร์เพนบังเกิดขึ้นในโชคชะตา The Lover จัดหนักจัดเต็มเทพเทวดาฟ้าดินตกตำแหน่งยาจก เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน แผ่บุญกุศลให้มาก เมื่อเทวดามีบุญมาก ดวงชะตาของท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้านท่านเชื่อหรือไม่ นะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับ ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งท้ายคลิปหมอซันทำคลิปพิเศษสำหรับชาวราศีเมษ รับฟังต่อ กันยาวๆนะครับ
เรื่องราวของดวงชะตาประจำเดือนสำหรับชาวราศีเมษ ในเดือนนี้ มีความเคลื่อนไหว ที่น่าสนใจหลายด้าน ตั้งแต่การงานที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาที่คนราศีเมษ จะได้แสดงศักยภาพของตนเองการเงินที่เรียกได้ว่าค่อนข้างมีสภาพคล่องแต่ก็ยังต้องใช้ความระมัดระวังเรื่องการเรียนก็มีเกณฑ์ทั้งความก้าวหน้า และแรงกดดันและโดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหรือผู้ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีในการสร้างยอดขายที่เติบโต ภาพรวมของชาวราศีเมษในเดือนนี้จัดว่าเป็นเดือนแห่งการแสดงศักยภาพ และการปรับตัวคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการงานและธุรกิจส่วนด้านการเงินมีแนวโน้มขยับขยายได้ดีแต่ก็ไม่ควรใช้จ่ายตามใจมากเกินไปด้านการเรียนแม้จะมีภาระงานมากแต่ด้วยความมุ่งมั่นของชาวเมษคุณจะจัดการและผ่านช่วงสอบหรือรายงานได้อย่างราบรื่นยอดค้าขายสำหรับผู้ค้าเองก็ยังสูงขึ้นได้อีกหากวางกลยุทธ์และสร้างจุดเด่นในการตลาด สิ่งที่ควรระวังเป็นพิเศษคือความใจร้อนและการสื่อสารที่ขาดความนุ่มนวล ซึ่งอาจสร้างความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดได้ง่ายประเด็นต่อมาคือ ความเหนื่อยล้าจากการทำงานหลายอย่าง หลังจากที่คุณมีโอกาสหรือช่องทางเพิ่มขึ้นมากมาย จึงต้องรู้จักแบ่งเวลาให้ดีพร้อมหาเวลาพักผ่อนให้พอเพียงเพื่อรักษาสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว สาม ภาพรวมด้านการเรียน แรงบันดาลใจและความกดดัน ชาวเมษบางคนในช่วงนี้อาจรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจใหม่ๆ อยากเรียนต่อหรืออยากศึกษาคอร์สวิชาเฉพาะที่ตัวเองสนใจแต่โดนแรงกดดัน จากภาระหน้าที่อื่นๆ ดึงเวลาไปบางครั้งจึงเกิดความเครียดเล็กน้อย เพราะอยากทำให้ได้พร้อมกันทุกอย่างเดือนนี้โอกาสประสบความสำเร็จในการเรียนค่อนข้างสูง หากคุณสามารถแบ่งเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพคนราศีเมษขึ้นชื่อเรื่องความมุ่งมั่นอยู่แล้ว หากตั้งเป้าหมายชัดเจน เช่น ต้องการเกรดเฉลี่ยสูงกว่านี้ ต้องการจบวิทยานิพนธ์ในเวลาที่กำหนดหรือแม้แต่อยากได้ทุนเรียนต่อหากใช้พลังแห่งความตั้งใจแน่ ว่าแน่จะทำให้ไปถึงได้ง่ายขึ้น วางแผนจัดตารางเวลา เดือนนี้เป็นเดือนที่ภาระค่อนข้างเยอะมีงานการบ้าน หรือรายงานต่างๆที่ต้องส่งมากกว่าหนึ่งชิ้น พร้อมๆกันแนะนำให้ชาวราศีเมษเลือกโฟกัสหลัก ให้ตนเองก่อนอาจเป็นจุดที่คุณคิดว่าจะส่งผลดีต่อชีวิต ในอนาคตมากที่สุด เช่น หากคุณรู้ว่าการฝึกภาษาอังกฤษเพิ่มเติมสำคัญต่อการไปเรียนต่อต่างประเทศ ให้จัดสรรเวลาในแต่ละวันเพื่อฝึกภาษาอย่างจริงจังอย่าปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปโดยไม่มีวินัยนอกจากนี้ควรหาแรงกระตุ้นหรือเพื่อนร่วมเรียนที่สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและกระตุ้นกันไปในทางที่ดี ตัวอย่างสถานการณ์ ลองนึกภาพว่าคุณเป็นนักศึกษาปริญญาตรีราศีเมษกำลังเตรียมตัวสอบกลางภาค และยังมีงานกลุ่มที่ต้องพรีเซนต์ หากคุณไม่รีบวางแผนแบ่งเวลาหรือเร่งทำงานไว้ล่วงหน้าคุณอาจจะพลาดโอกาสติวกับเพื่อนหรือพลาดเส้นตายส่งงาน ทำให้คะแนนเสียหายได้แต่หากคุณทำตารางเวลาแยกงานทีละวิชากำหนดเส้นตาย และตรวจสอบความคืบหน้าทุกวันคุณจะสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างความประทับใจให้เพื่อนร่วมกลุ่มหรืออาจารย์ ห้า เคล็ดลับและคำแนะนำภาพรวม หนึ่ง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ชาวเมษมีพลังในการเดินหน้าอยู่แล้ว หากคุณกำหนดเป้าหมาย และวางแผนรายเดือนแบ่งย่อยเป็นรายสัปดาห์หรือตามความต้องการคุณจะเห็นความคืบหน้าที่ชัดเจน และรู้วิธีปรับแผนให้เหมาะสมขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า สอง จัดลำดับความสำคัญ ด้วยความที่เดือนนี้มีโอกาสหลายด้านถ้าคุณลงมือทำทุกอย่างพร้อมกันโดยไม่เรียงลำดับความสำคัญคุณอาจจะหมดเรี่ยวแรงกลางทางพยายามเลือกหนึ่งถึงสองเรื่องที่ต้องการผลักดันที่สุดแล้ว ทำให้สำเร็จจากนั้นค่อยเสริมกิจกรรมอื่นๆตามมา สาม พัฒนาทักษะเพิ่มเติม หากคุณต้องติดต่อสื่อสาร หรือเจรจากับผู้คนมากๆ เดือนนี้เป็นโอกาสดีที่จะฝึกการพูดการพรีเซนต์ หรือภาษาต่างประเทศ วิธีนี้จะสร้างความน่าเชื่อถือ และทำให้ผู้ฟังประทับใจ หากมีการนำเสนอต่อผู้ใหญ่หรือเจ้าของทุน สี่ ดูแลสุขภาพกายและใจ เนื่องจากราศีเมษเป็นราศีที่ใช้พลังงานสูงมาก โดยเฉพาะความรีบเร่งอย่ามองข้ามการพักผ่อนอย่างเพียงพอหรือการฝึกผ่อนคลายเช่นออกกำลังกายเบาๆโยคะหรือหาเวลาว่างไปพักผ่อนในสถานที่ที่สงบจะช่วยให้จิตใจโปร่งใส และทำงานได้มีประสิทธิภาพดีขึ้น ห้า สร้างเครือข่ายอย่างมีคุณภาพ ช่วงนี้การพบปะผู้คน หรือเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมต่างๆ จะนำพาโอกาสที่ดีมาให้หากคุณมองเห็นว่าการพบปะหรือเข้าร่วมสัมมนาจะช่วยขยายวิสัยทัศน์ หรืออาจได้พันธมิตรธุรกิจใหม่ อย่ารีรอที่จะเข้าร่วม จังหวะของการเปลี่ยนแปลง ในเดือนนี้ชาวเมษมีเกณฑ์จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการปรับหน้าที่ความรับผิดชอบ การย้ายฝ่าย หรือแม้แต่โอกาส ในการเปลี่ยนบริษัทสำหรับผู้ที่กำลังจะลาออกหรือหาความก้าวหน้าใหม่ๆ แต่ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก พระอาทิตย์ดาวประจำราศีเมษส่งอิทธิพลให้คุณมีความโดดเด่น ได้โอกาสแสดงความสามารถต่อผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานหากคุณทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการเจรจาประสานงาน หรือการค้าขายคุณจะได้พูดคุย พบปะผู้คน และปิดดีลสำคัญได้มากขึ้น อย่างไรก็ดีหากคุณกำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นงานใหม่ หรือเพิ่งขยับขยายทีม ต้องระวังในเรื่องการสื่อสารให้เคลียร์และตรงประเด็นเพื่อเลี่ยงความเข้าใจผิด หรือปัญหาที่อาจตามมา ความท้าทายและโอกาส การย้ายงานหรืออับตำแหน่งในช่วงเวลานี้ มีแนวโน้มที่หลายสิ่ง จะถูกคาดหวังสูงชาวเมษชอบความท้าทายอยู่แล้ว แต่ก็ควรจัดสรรเวลาให้ดีเพราะอาจมีโครงการหรือโปรเจกต์หลายอย่างประดังเข้ามาพร้อมกันจนเกิดความกดดันต่อร่างกายและจิตใจวิธีที่ดีคือแบ่งงานให้ชัดเจน จดรายการสิ่งที่จะทำในแต่ละวันและสร้างลำดับความสำคัญอย่าลืมทบทวนในตอนท้ายสัปดาห์ว่า มีเป้าหมายอะไรค้างอยู่หรือไม่เพื่อป้องกันการทำงานซ้ำซ้อน หนึ่งในโอกาสสำคัญของเดือนนี้คือโอกาสในการติดต่อกับผู้ใหญ่ หรือบุคคลระดับสูงในสายงานคนเหล่านี้อาจเป็นกุญแจสู่ความก้าวหน้าในอนาคตหากคุณมีโอกาสไปประชุมสัมมนาหรืองานสังคมต่างๆควรพยายามสร้างเครือข่ายที่ดีกับผู้คนรอบข้างเพราะการสนับสนุนหรือคำแนะนำที่ได้รับในช่วงนี้จะช่วยให้การงานราบรื่นมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างสถานการณ์ สมมติว่าคุณเป็นชาวเมษที่ทำงานด้านการตลาดออนไลน์เดือนนี้คุณอาจได้รับมอบหมาย ให้จัดแคมเปญใหญ่ ให้กับบริษัท ซึ่งมีงบประมาณสูงและต้องการผลลัพธ์ที่ชัดเจนคุณอาจรู้สึกกดดัน เพราะต้องพิสูจน์ความสามารถในการคิดกลยุทธ์และบริหารทีมหรือออฟซอร์สให้อยู่ในกรอบเวลาขณะเดียวกันคุณก็ได้รับการติดต่อจากเอเจนซี่คู่ค้าอีกสองแห่งที่อยากร่วมงานด้วยเป็นโอกาสที่จะขยายเครือข่ายธุรกิจให้กว้างขึ้นช่วงเวลาดังกล่าว จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องจัดการทุกอย่างอย่างมีระบบ และระวังไม่เร่งรัดตนเองจนเกินไป